สวัสดีครับทุกท่านครับ การบรรยายครั้งนี้จะเป็นการบรรยายเนื้อหาในบทที่ แปด ของหนังสืออุณหพลศาสตร์เบื้องต้น โดยอาจารย์ทศพลเขตเจนการนะครับ เนื้อหาในส่วนนี้เนี่ยจะว่าด้วยเรื่องของหลักการเพิ่มขึ้นของ เอนโทรปีนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ต้องเรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญของบทนี้เลยนะครับ คือเราเรียนรู้ทุกเรื่องมาตั้งแต่ต้นเรื่องการความไม่เท่ากันของคลอเซียสหรือว่า ที่มาที่ไปของคุณสมบัติที่เรียกว่า เอนโทรปีนะครับ เราเอาตัวนั้นไปจับกระบวนการย้อนกลับได้ กระบวนการย้อนกลับไม่ได้อะไรพวกนี้นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะนำมาสู่หัวใจสำคัญคือคือเรื่องนี้นะครับ เรื่องนี้เนี่ยจะใช้เป็นตัวพิจารณาว่า กระบวนการ จริงที่จะเกิดในโลกนี้เนี่ยมันจะต้องมีทิศทาง เดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่ง ถามว่าเราจะวิเคราะห์ทิศทางอันนั้นได้ยังไงเนี่ย หัวข้อนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่บอกว่า เราสามารถวิเคราะห์ทิศทางของกระบวนการเป็นเชิงปริมาณได้ด้วยนะครับยกยกตัวอย่างเช่น สมมติเราเอาน้ำร้อนมาตั้งในห้องเนี่ยนะครับ เรารู้ว่าทิศทางของกระบวนการเนี่ยจะต้องเป็นไปในทิศทางที่ว่าน้ำ น้ำร้อนที่เรายกมาตั้งในห้องเนี่ยมันจะต้องเย็นลง นะครับ เรารู้แน่ๆว่าทิศทางต้องเป็นอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า ด้วยความรู้เรื่องหลักการเพิ่มขึ้นของ เอนโทรปีเนี่ยเราจะสามารถวิเคราะห์ทิศทางของกระบวนการเนี่ย ในเชิงตัวเลขนะครับ หรือว่าในเชิงปริมาณแบบมองเห็นจับต้องได้เนี่ยได้ด้วย นะครับ ทีนี้เราก็เริ่มทำความเข้าใจนะครับ ก็ทำความเข้าใจจากกรณีตัวอย่างอันนี้ สมมติ ว่าเรามีระบบคือมวลควบคุมของเราอยู่หนึ่งระบบนะครับ มีอุณหภูมิ T นะครับ แล้วก็สมมติว่าระบบอันนี้มันวางอยู่ใน อากาศหรือในสิ่งแวดล้อมเนี่ยซึ่งมีอุณหภูมิ ที ศูนย์ นะครับ สมมุติว่าเป็นกรณีที่อุณหภูมิของอากาศแวดล้อมมันสูงกว่าอุณหภูมิของระบบนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีความร้อนถ่ายเทจากสิ่งแวดล้อมสู่ระบบถูกไหมครับ แล้วก็ สมมติว่าระบบนี้ทำงานออกมาตัวหนึ่งนะครับ อ่ะ ทีนี้ สมมติว่าเราพิจารณาตัวระบบก่อน นะครับ คือพิจารณาการเปลี่ยนแปลงเอนโทรปีของระบบก่อน นะครับ จากหัวข้อที่แล้วเนี่ยเราเรารู้แล้วว่าการเปลี่ยนแปลงเอนโทรปีเนี่ยมันจะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับค่า del Q ส่วน T ที่เกิดขึ้นนะครับ ระบบเนี่ยมันอาจจะย้อนกลับได้หรือย้อนกลับไม่ได้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะเขียนว่าการเปลี่ยนแปลงเอนโทรปีของระบบเนี่ยมันจะมากกว่าหรือเท่ากับ ค่า del Q ส่วน T นะครับ แต่พอเรา เปลี่ยนบ้างคือเราทำตัวเป็นสิ่งแวดล้อมบ้างนะครับพอเราเอาตัวเองไปนั่งที่สิ่งแวดล้อมเนี่ย เราจะเห็นอะไรครับ เราจะเห็นว่ามันมีความร้อนก้อนนี้วิ่งออกจากตัวใช่ไหมครับ ความร้อนขนาดเดียวกันกับตัวเมื่อกี้นะครับ แต่ว่ามันวิ่งออกจากตัวไปนะครับ สิ่งแวดล้อมเนี่ยเราจะถือว่ามันเป็น เอ่อมันเป็นอุดมคติครับก็คือมันจะ ไม่ว่ามันจะมีกระบวนการอะไรเกิดขึ้นก็ตามสิ่งแวดล้อมจะเป็นสิ่งที่ย้อนกลับได้นะครับ พอเป็นสิ่งที่ย้อนกลับได้เนี่ยค่า ความแตกต่างเอนโทรปีที่เกิดขึ้นมันก็เลยจะมีค่าเท่ากับค่า del Q ส่วน T เลย นะครับคือไม่ต้องไปเขียนมากกว่าเท่ากับละคือสิ่งแวดล้อมมันย้อนกลับได้เสมอเนี่ยเราก็เขียนว่า delta S มันเท่ากับ del Q ส่วน T เลยนะครับ แต่ถามว่า del Q มีค่าเท่าไหร่ก็มีค่าเป็นลบของ del Q ถ้าเรามองจากสายตาของระบบนะครับคือถ้าเราตรงนี้เราอยู่ในทำตัวเป็นสิ่งแวดล้อมละเราจะเห็นความร้อนก้อนเดียวกันกับก้อนเมื่อกี้เนี่ยวิ่งออกจากตัวไปเราก็เลยต้องใส่ทิศทางเป็นลบนะครับ ส่วน อุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมก็เป็นอุณหภูมิ ที ศูนย์นะครับ ทีนี้ เราก็พิจารณารวมทั้ง ทั้งกระบวนการเลยคือรวมมองภาพรวมทั้งระบบและสิ่งแวดล้อมรวมกันเนี่ยแล้วเราก็หาความแตกต่างหรือว่าหาการเปลี่ยนแปลงเอนโทรปีสุทธิของระบบกับสิ่งแวดล้อมนะครับ มันก็แค่เอาสองตัวนี้มาบวกกันแหละครับ พอจับมาบวกกันปั๊บเนี่ยเราก็จะพบว่าค่าบวกกันเนี่ยจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับค่า del Q ส่วน T ลบ del Q ส่วน T ศูนย์ นะฮะเราดึงตัวร่วม del Q ออกไปเนี่ยเราจะได้วงเล็บของหนึ่งส่วน T ลบหนึ่งส่วน T เนี่ยออกมานะครับ สำหรับกรณี นี้เนี่ย del Q เรามองเป็นขนาดถูกไหมครับก็มีทิศทางมีเป็นตัวเลขบวกนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นบวก ส่วน ค่าในวงเล็บ หนึ่งส่วน T ลบหนึ่งส่วน T ศูนย์เนี่ย เนื่องจาก T ศูนย์มันมากกว่าใช่ไหมครับเพราะว่า เราสมมติทิศทางความร้อนเนี่ยมันไหลจากสิ่งแวดล้อมเข้าสู่ระบบใช่ไหมครับ T ศูนย์มากกว่า พอ T ศูนย์มากกว่าเนี่ย พอเรากลับเศษเป็นส่วนปั๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า เทอมหลังเนี่ยมันจะเล็กกว่าเทอมแรก ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ลบตัวนี้มันก็เลยออกมาเป็นบวกนะครับตัวนี้เป็นบวกตัวนี้เป็นบวก ก็แปลว่าค่าการเปลี่ยนแปลงหรือว่าค่าความแตกต่างของเอนโทรปีสุทธิของระบบกับสิ่งแวดล้อมรวมกันเนี่ย มันจะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ นะครับก็ได้เป็นข้อสรุปข้อนี้ออกมานะครับ ทีนี้ ลองพิจารณาในทางกลับกันดูครับสมมติว่า ถ้าสิ่งแวดล้อมมีอุณหภูมิ ต่ำกว่าระบบบ้างยกตัวอย่างเช่นกรณีที่เราบอกว่าเอาน้ำร้อนใส่แก้วมาวางในห้องเนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็นว่า T มันจะกลายเป็นกรณี T ตัวนี้มันมากกว่าสิ่งแวดล้อมละนะครับ T ของระบบเรามากกว่าสิ่งแวดล้อมละ แล้วตัวความร้อนเนี่ยมันจะกลับทิศแล้วนะครับมันก็จะวิ่งกลับไปทางนี้แทน นะครับ พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาเราไล่วิเคราะห์มันก็จะเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันก็จะมาจบที่บรรทัดนี้ ทีนี้ตรงนี้มันจะเริ่มไม่เหมือนเดิมละ Q จากกรณีที่แล้วเนี่ย มันมีทิศทางจากตรงนี้มาอย่างนี้นะครับคือจากสิ่งแวดล้อมเข้าสู่ระบบแต่ตอนนี้มันกลับทางกันละเพราะฉะนั้น เวลาเราใส่ตัวนี้มันจะเป็นลบ นะครับ ส่วนหนึ่งส่วน T ลบหนึ่งส่วน T ศูนย์เนี่ย ถ้าความร้อนมันไหลจากระบบสู่สิ่งแวดล้อมแปลว่าตัวนี้ใหญ่กว่านะครับพอกลับเศษเป็นศูนย์ตัวนี้เล็กกว่าเพราะฉะนั้นตัวเล็กลบตัวใหญ่ก็จะเป็นติดลบอีกนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าทิศทางของการถ่ายเทความร้อนมันกลับทิศกับกรณีแรก เราจะได้ตัวนี้เป็นเครื่องหมายตรงข้ามแล้วไอ้วงเล็บนี้ติดลบซึ่งมันจะกลายเป็นว่าลบๆเจอกันก็เป็นบวกอีก นะครับ ก็ได้ข้อสรุปว่า บรรทัดเนี้ย นะครับการเปลี่ยนแปลงเอนโทรปีสุทธิระหว่างระบบรวมกับสิ่งแวดล้อมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทิศทางที่ความร้อนวิ่งเข้าหรือวิ่งออกเนี่ย ค่าการเปลี่ยนแปลงเอนโทรปีสุทธิตัวนี้จะ เป็นบวกเสมอนะครับเป็นบวกหรือเต็มที่ก็คือต่ำสุดก็เป็นศูนย์เสมอนะครับ มันจะ เท่ากับศูนย์ก็ต่อเมื่อเป็นกระบวนการย้อนกลับ ได้นะครับมันจะมากกว่าศูนย์ก็ต่อเมื่อเป็นกระบวนการจริงหรือว่าเป็นกระบวนการย้อนกลับไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นตัวสมการสำคัญอีกสมการหนึ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจ แล้วสิ่งนี้เองเนี่ยก็คือสิ่งที่เราเรียกว่า หลักการเพิ่มขึ้นของเอนโทรปี นะครับ ตรงนี้เป็นข้อสรุปสำคัญนะครับ กระบวนการทุกกระบวนการในโลกนี้เนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้จริงก็ต่อเมื่อ มันมีทิศ มันเป็นไปในทิศทางที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงเอนโทรปีสุทธิรวม ของระบบกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีค่าเป็นบวก นะครับ ถ้าเราวิเคราะห์กระบวนการหนึ่ง หนึ่งแล้วพบว่าการเปลี่ยนแปลงเอนโทรปีสุทธิ มันติดลบ ก็แปลว่าเราพูดได้เลยว่ากระบวนการนั้นทำงานขัดกับกฎข้อที่สองของอุณหพลศาสตร์คือทิศทางของกระบวนการนั้นไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริงในโลกนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญของของบทนี้เลยนะครับเป็นหัวใจสำคัญของการพิจารณา กระบวนการหนึ่งหนึ่งว่ามันขัดหรือไม่ขัดกับกฎข้อที่สองได้เลยนะครับ โดยสรุปนะครับก็คือ ถ้าเราจะพิจารณาว่ากระบวนการหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ในธรรมชาติบนโลกใบนี้เนี่ยนะครับ เราก็พิจารณาค่า การเปลี่ยนแปลงเอนโทรปีสุทธิรวมของระบบกับสิ่งแวดล้อม ถ้าการเปลี่ยนแปลงเอนโทรปีสุทธิมันมากกว่าศูนย์หรือเป็นบวกเนี่ย เราก็สรุปได้ว่ากระบวนการนั้นมีทิศทางที่เกิดขึ้นเป็นไปในทิศทางที่เกิดขึ้นได้จริงในโลกใบนี้ นะครับ แล้วก็ไม่ขัดกับกฎข้อที่สอง แต่ถ้าการเปลี่ยนแปลงเอนโทรปีสุทธิรวมของระบบกับสิ่งแวดล้อมมันติดลบ เราก็บอกว่ามันเกิดขึ้นไม่ได้จริงมันขัดกับกฎข้อที่สอง ทิศทางนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ดูที่นี่ ดี เอส net นะครับ ดูที่การเปลี่ยนแปลง entropy สุทธิ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เราจะดูจาก ดี เอส gen ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าถ้า มันมี entropy เกิดขึ้นระหว่างกระบวนการ เราก็สรุปได้เลยว่าแล้วกระบวนแล้ว entropy ตัวนั้นเป็นบวกเนี่ย เราก็สรุปได้เลยว่ากระบวนการนั้นเป็นกระบวนการ จริงที่เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นจะดูตัวไหนก็ได้นะหลักหลักการเพิ่มขึ้นของ entropy คือตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะดูว่ากระบวนการนั้นเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ขัดกับกฎข้อที่สองได้หรือไม่จริงๆเราดูได้สองตัวนะครับ ก็จะดูการเปลี่ยนแปลง entropy สุทธิเป็นบวกก็ได้ หรือจะดู